สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในคุกเนาะแล้วก็อยู่กับเมธค่ะ เฮ้ยคุณนี่ห้องซักรีดเหรอ
น่าน่าน่าจะใช่
เราได้เสื้อมาแล้ว ต้องเก็บไว้เยอะๆคุณถ้าไม่มีอ่ะเราจะทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย มันเป็นวิธีเดียวที่เราจะเอาชนะได้นะ เราต้องออกจากที่นี่ได้คุณเดี๋ยวเราจะเก็บไปเพื่อช่วย คุณ
อืมเดี๋ยวก่อน
ต้องหยิบไว้เยอะๆเลยคุณเพราะมันต้องใช้คราฟหลายอย่าง
นี่ไงเขา จ้วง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 อ้าว โดนโดนรวบอะผมโดนรวบ
ว้าว
ใครมันสลับตำแหน่งมีดผมวะ ขอพระลงโทษหนึ่ง
หนูกำลังทำกิจวัตรอยู่ค่ะหนูกำลังอันนี้อยู่หนูกำลังซักผ้า อ้าวสวัสดีคุณคุณมาดิ
คุณผมก็หาเศษเหล็กนะเออผมก็หาเศษเศษ
คุณนั่นไงคุณตามเรามานะทางนี้คือทางที่ต้องใช้เชือกเว้ยเห็นปะเห็นนั่นปะน่ะทางที่
ทำมีด อ๋อเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
ที่เพื่อนปีนออกกัน
ตอนเนี้ยอุปกรณ์เราครบเว้ยเราขาดกางเกงเว้ยแต่เราเราไม่รู้เว้ยว่ากางเกง
เราเรามีกางเกงคุณคุณต้องไปห้องซักรีดแบบเราอะ
เฮ้ย ปีนออกมาได้แล้ว
เฮ้ยเพื่อนเอาเอาเชือกมาให้
แต่
ทางนู้นหรือเปล่าคุณ
อ้าวแล้ว เอาผู้คุมมาแล้วผู้คุมมาแล้วหนีหนี
ชิป วิ่ง วิ่ง
เดี๋ยวเขามีปืนนะ
วิ่งก็วิ่งสิรออะไร วิ่งคุณอย่ายอมตายอย่า
ออกมาได้แล้ว
ยอมแพ้
เชือกอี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 กที่นึงอ่ะ
หืม หืม
เฮ้ยออกออกไปได้แล้ว
อ้าวเราออกไม่ได้อ่ะ คุณ
มานี่มานี่
คุณอยู่ไหนอะมานี่อะ
นี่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 
อ๋อไปไปไปคุณเรารีบไปเถอะ
คือตอนนี้ผู้คุมมันมันไม่ยอมเปิดเปิดไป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 กับมันไปกับมัน
ใช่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 อ้า
นี่ไงเจอแล้วทางลงห้องห้องใต้ดินแล้วนี่
คุณเอาเราไปด้วยเราเดินตามไม่ทันเรา เราจะออกไปได้ยังไงเนี่ยเราโดนปิดประตูขัง เร็วๆเปิดเออได้ไปด้วยกันเว้ย
อ้าว งั้นเดี๋ยวคุณก็ต้องรออาจต้องคุณอาจต้องรอรอ
นี่ไงประตูมันเปิดแล้วคุณเราอ้าแล้วมันก็ปิดอัดหน้าเรารอบสาม
แต่
แล้วแต่คุณเรงสิค่ะ
เฮ้ยจะเสร็จเหล็กแล้วนึงจะเสร็จเหล็กอันนึงเอ้ยแย่งอ่ะแย่งอ่ะ ขอพักลงโทษยังนะ
เปิดประตูทีเพื่อน
มีมีคนแย่งอ่ะมันแย่งแย่งกันเสร็จเหล็ก
Thanks Thanks
มันแย่งเศษเหล็กกันทำไมอ่ะ
Thanks แถวนี้มีเศษเหล็กด้วยเหรอที่คุณพูดน่ะ
มีมีคุณมันมันจะอยู่ห้องห้องห้องที่เป็นที่เป็นที่เป็นชั้นใต้ดินอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เรามาชั้นใต้ดิน
อืม
นี่ไงคุณมาละไปดิ ไม่มีเศษเหล็กให้เราเลยเหรอ
เศษเหล็กจะจะอยู่ใต้ใต้ชั้นสีเทาๆในแต่แต่ละห้อง แต่ละห้องแต่ว่าไม่รู้จะว่ามีคนเก็บไปยัง
เก็บไปแล้วคุณ แทบไม่เหลือ
แทบแทบดูห้องมีคนเก็บไปแล้ว เฮ้ย มีคนมีคนเข้ามามีคนงัดมาในห้องนี้
เฮ้ยคีย์การ์ด คีย์การ์ด
คีย์การ์ดคีย์การ์ด
ขอขอ
ขอหน่อย
ขอหน่อยขอหน่อย
มีอันเดียวปะมีอันเดียวปะ
เฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้
เออเอามีหลายอันมีหลายอัน
โอ้ยคุณอย่าชนได้ไหมเราขอร้องอย่าเพิ่งชนเออ ฉิบหายผู้คุมมันรู้ตัวแล้วคุณรีบวิ่งรีบวิ่งคุณผู้คุมมันรู้ตัว
เฮ้ยคุณถ้าเราถ้าเราเผลอคีย์การ์ดตอนตอนนี้
ทำไมจอส้มอีกแล้วอ่ะ
เอาเซตเอาเซตเหล็กเอาเซตเหล็กเอาเซตเหล็ก เอาไปทำมีดอ้าวมันเป็นอะไรอะคุณ
เฮ้ยก็เมื่อกี้มันจอส้มไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
เอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นผมแล้ว แย่จัง
รีบวิ่งแล้วจ้า
อ๋อคุณ
อืม
ถ้ามันถึง lockdown time มันจะขังเราอัตโนมัติเลย
อืม เปิดให้หน่อยสิผู้คุมเร็วเปิด เฮ้ยผู้คุมอย่ายิง อ้าเสียคีย์การ์ดเลยอ่ะ
ทำไมอะคุณ
ผู้คุมมันยิงอีกแล้ว
ยิงคุณตายเลยเหรอ
คุณค่ะ แท็กค่ะ ดิฉันสามารถเดินได้อย่างอิสระมากขึ้น
หกโมงแล้ว
เฮ้ยมีเพื่อนคนนึงเขาใจดีมากเลยเขาเปิดอย่างเดียวเลยค่ะ
หกโมงแล้ว เขาเปิดเปิดให้ผมเลยสิใครอยู่ในห้อง control อ่ะต้องเปิดให้ผมนะ ได้แล้วมาได้แล้ว คุณ
คุณเราจะออกได้แล้ว
ออกได้ไหม
กำลังวิ่งคุณพวกเรากำลังวิ่งสองคน วิ่งกันสุดๆเลยอ้าวจอส้มอีกแล้ว อ้าโดนจับเหรอไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่ง
เอ้ยโดนจับ มันเห็นผมมีคีย์การ์ดแน่ๆเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจอส้มบอกว่าอย่าจอส้ม
เลเวลสองแล้วคุณ
อย่า
ผมเลเวลสองแล้ว
อย่าจอส้ม ขอให้ออกได้ เฮ้ย วิ่งออกมาได้คุณ
เอ้ยคุณ ยิงผมตายเลยคุณมันยิงผมตายเลย
คุณเราวิ่งออกมาได้ โอ๊ย
ปล่อยผมไป คุณเอาผมมาขังไว้ห้องไหนห้องไหนห้องไหนไม่รู้อ่ะ
โอ๊ย เฮ้ยทำไมอ่ะมันจับเราได้อีกเหรอโคตรแย่
ตำรวจมันโกงเกินนะนะ
เฮ้ยเราโดนจับมาในห้องนี้ นักโทษระดับ
โอ้ยผมโดนจับไป
นักโทษระดับร้ายแรงคุณเราถูกจับมาอยู่ในนักโทษระดับร้ายแรง
คือยังไงอะคุณ
ร้ายแรงไงคุณร้ายแรงอะ แบบไม่ธรรมดาไงไม่ธรรมดา
อ๋อเราอยู่เราเราเป็นเราเป็นเราเป็น minimum security แบบระดับกลางๆยังเล็กน้อยอยู่บ้าง
เราไม่ธรรมดาเพราะเราไปเลเวลสองแล้วแล้วไก่จะสามแล้วด้วย
โอ้ยกด การ์ด สาไปปล้นมาคุณเอาของผมไปหมดเลยอะ
เหมือนกันกำลังหาอยู่เนี่ย
อย่าแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน
หา
ต้องชดใช้ด้วยชีวิต เออ เอ้ย เอ้ย
เขากำลังแอบสอบสวนกันอยู่ส่วนฉันก็อยากจะออกไปเหลือเกิน
เอ้ย เกลียดผู้คุมว่ะไม่ชอบผู้คุมเลย
โอ้ยชิบะน่าสงสารนะคุณชิบะโดนขังอ่ะ
แต่แล้วที่คุณ ชิบะไหนอะคุณ
ชิบะตรงเนี้ยโดนขังอ่ะชิบะทำหน้าเศร้า
ชิบะเหรอผมไม่เห็นนะผมผมอยู่เอ้ย
ใช่ เขาเป็นเขาไม่ใช่ชิบะธรรมดานะคุณเขาคือแซนด์วิชชิบะ
จับมาขัง แซนด์วิชไส้หมาชิบะเนี่ยเหรอ
ใช่
ฮะ เอ้ยผมจะเหกคุกผมจะเหกคุก
คุณแซนด์วิชใช่หมาชิบะอย่างฮาเลยถ้าคุณมาเห็นนะ เรารู้สึกเหมือนคนตอนนี้เราหลอนเนาะ
โอ้ย ผมทำไมวะเนี่ย
คุณแซนด์วิชใช่หมาชิบะโดนจับอยู่อ่ะคุณต้องมาดูเว้ยคุณฮะ
แย่ว่ะ ขังกรงเลยเหรอ ขังกรงเลยเหรอ
ตอนนี้กำลังมันออกมาได้เมื่อกี้แล้วมันก็โดนจับอีกแล้ว โอ้ยหัวเราะไม่อยู่จะเป็นบ้าแล้วเนี่ย แต่ว่าทำไมหัวเราะไม่หยุดล่ะ
เอ้าพวกคุณมันตีผมอะแย่ เอ้า
คุณพูดตามตรง
ได้เหรอตีตีนักโทษก็ได้ได้เหรอวะ
มันชีมันชอบตีอะ
เอว
ขำจนน้ำตาเล็ดแล้วอ่ะคุณ
เออคุณเป็นบ้าเลย ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
คือแบบขำจนไม่หยุดเลยเมื่อกี้เห็นแซนด์วิชชิบะ
ไอ้ห้องข้างบนจะมีไหมครับ
คุณต้องลองมาเห็นแล้วคุณจะน้ำตาไหลแบบเราอะ
ชิบะโดนจับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามไปดูในคลิป
เฮ้ยช่วยเราด้วยแต่ตอนนี้เราออกไปไม่ได้โดนเราโดนจับขังอะ แบบอยู่ในห้องนี้มันออกไปนะเฮ้ยแซนด์วิชชิบะเขามาช่วยเราแล้วคุณแซนด์วิชชิบะ
ไม่นี่มีคีย์การ์ด คือตอนนี้ผมแบบ
แซนด์วิชชิบะกำลังช่วยเราอยู่คุณแซนด์วิชชิบะกำลังช่วยอยู่อยู่แซนด์วิชชิบะ
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
แซนด์วิชชิบะกำลังพาเราหนีไม่รู้ทางไหนเหมือนกันแต่
ไม่ตอน
แซนด์วิชชิบะกำลังช่วยเรา
ตอนนี้เราอยู่ที่
คุณแซนด์วิชชิบะโอ๊ยชิบะไม่ใช่ชีน่ะเอ้ยชิบะเออถูกแล้ว
คุณคุณเห็นผมไหมคุณเป็นแซนด์วิชชิบะอยู่
เราไม่เห็นคุณเลยดิ
แซนด์วิชชิบะ อยู่ไหน
แซนด์วิชชิบะกำลังยิงอยู่คุณแซนด์วิชชิบะกำลังยิง
โอ๊ย
แซนด์วิชชิบะ
แม่ วิ่งออก คุณคุณเห็นผมไหม
ไม่เห็นเห็นแต่เห็นแต่ชินิชิบะ
เขาตายแล้ว เขาตายแล้ว เขาตายแล้วคุณแซนด์วิชชิบะ
จริงเหรอเราไม่เห็น
โดนยิง
เขาเกิดอะไรแล้ว
เขาโดนยิงต่อเมื่อกี้เขาโดนยิงแบบต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ
คุณแซนด์วิชชิบะกลับมาแล้วคุณแซนด์วิชชิบะกลับมาแล้ว
โอ้ ผมผมจุตำรวจอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เราหยุดขำไม่ได้
เออ ตาย
เราเห็นแซนด์วิชชิบะแล้วเราหยุดขำไม่ได้คุณ
คุณ เมื่อกี้ ผมก็เห็นเอ้ยเฮ้ยเข้าผมมาชั้นใต้ดินแล้วเฮ้ยเก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์
คุณ เราขำจนน้ำตาไหลแทบหายใจไม่ทันแล้วเมื่อกี้ เออจริง อย่าให้คือเขาตั้งใจให้เราตายเพราะหายใจไม่ทันหรือเปล่า
อ๋อ
คุณใช่ไหม
คุณมันเอามันเอาผมมาห้องห้องกักขังแบบแบบสูงสูงสุดอะ
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอเราก็เป็น
คุณมี คุณมีคีย์การ์ดไหม
ไม่มีอะดิคุณเราโดนจับอยู่ตอนนี้เราโดนนางลากไปแซนด์วิชชีบ้าช่วยด้วย
มีมีดนะ
แซนด์วิชชีบ้าแซนด์วิชชีบ้า
เป็นวิธี คุณ โดนจับไปกินแล้วมั้ง
เขายืนอยู่ตรงนั้นนะเขาไม่ช่วยเราอ่ะเขาช่วยไม่ได้
โอ้ยหมด
คุณสวัสดี
เอ้ยคุณเหมือนนะ
ช่วยด้วยคุณเราโดนลากมากินในน้ำ เรา
เออคุณไม่คิดผมเห็นคุณแวบๆปล่อยเลย
เราเป็นไก่ที่โดนตัวเฮ่ลากมากินในน้ำ
เออเฮก็คือผู้คุมใช่ไหม
ใช่คุณถูกต้องล้านเปอร์เซ็นต์เลย เอ็งเป็นไรนักหนาฮะ ฮะ ไอตัวเฮ่วรนุช
แต่ไม่คิดว่าโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลย
เอ็งเป็นอะไรฮะ
คุณ
ฮะ
คุณใจไม่ชี้ด่าโดนเขาโดนยิงต่อหน้าต่อตาผมเลยอ่ะโดนยิงล้มตายเลย
คุณช่วยเราด้วยเราโดนจะจะโดนขังอีกแล้วคุณ
ผมคิดก่อนควรจะทำยังไงดี
ตอนนี้พวกคุณมันจะให้เราลบลบของที่เราหยิบมาจากห้องเว้ย เราไม่ยอมลบหรอกนะจะบอกให้
ใช่ไหมเราก็โดน แต่สุดท้ายยังไงมันก็โดนโดนงบอยู่ดี
เราไม่ยอมลบหรอกเราจะบอกให้ กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วใช่
reset character เองเหรอ
ใช่ คุ
เปิดห้อง
ณเรามารับผู้ที่สุดเกิดแล้วคุณล็อกเราเลยเลย
คุณคุณคุณนิ่ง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 ไว้นิ่งนิ่ง
นิ่งนิ่งสุดแล้ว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 
มานี่มานี่มานี่
ใช่ทางนี้หรือเปล่า
โอ้ ไม่สนพวกข้างหลังเฮ้ยเขาไม่ตามมา
ให้ตามมา
นี่
เฮ้ย
อยู่นี่
นี่ทางออก มันคือทางออกที่เราคุ้นเคยเย้จะได้ออกคือ
ปล่อยปล่อย ไปเลย เออไปเลยสู่อิสรภาพ
อิสรภาพของฉัน
คือกูอาจจะช่วยนี่กูอาจจะช่วยโอ้โห
อิสรภา
ข้างข้างนอกเป็นไงบ้างข้างนอกเป็นไงบ้าง
พ สวยมากเลยคุณมีต้นไม้มีท้องฟ้าแต่ไม่มีบ้านโอ้ยมีมีมีสีดำดำ
อยากไปดูอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดู
มีรถด้วยคุณมีรถด้วยคุณสุดยอดเลย แต่นอกเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคุณ
โอ้ยจงเฮีย อีจงเฮียอีจงเฮีย โอ้ยมีรถด้วยเหรอคุณอยากขับรถ
มีรถมีรถแต่ไม่รู้ขับได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองให้ดู ตอนนี้คือออกมาสู่อิสรภาพหอมหวนมากคน มีบ้านสีดำหลังนึงไม่เชิงว่าบ้านเหมือนโรงรถ
อืมมีหูแมวแบบหูแมว
เฮ้ยคุณมันรถขับไม่ได้อะคุณ เอ๊ะ แต่มันมีให้ teleport อะคุณ
กดคลิก คลิกได้ปะ
หุยด้านในมีของมีคีย์การ์ดอีก โอ้แสดงว่าหุย เอ เค สี่เจ็ดของจริงนี่คุณ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนคุณผมผมขอคุณคุณออกคุณออกไปแล้วแล้ว
อยู่ที่ด้านนอกคุณ ด้านนอก
คุณไปไหนแล้วต้องพิมพ์พิมพ์บอกก่อนว่า I will help
คุณไม่ต้องห่วง
ไม่ ผมบอกไงปฏิบัติการพาเพื่อนหนี
ไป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 ลุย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 เราโจรนี่เลย
การหนีเพื่อนเรา
ชิบหายแล้วไง ไม่เอาเลือดจะหมดนี่ก่อน
รับ มารับรับเลยนะ คุณคุณอะไรที่ไหนเนี่ย
ช่วยด้วยเราจะตายแล้วดิคุณ
โอ้ โจรปะ คุณโจรโจรเต็มแล้วอะ
อ้าคุณช่วยเราด้วย เราไม่น่ามาเลย จะตายอ้า
ผมผมผมตายคุณ
อุตส่าห์ออกได้
คุณตายเหรอ
เออ อุตส่าห์
เอ้า ตอนนี้มันแบบเออผมผมติดในนี้ เฮ้ยเชือกโอ้ผมไม่มีเชือกว่ะก่อนก่อน เออผมไม่มีเชือกผมมีเชือกเลย เฮ้ยโอ้โหเชือกอะ
อ้า
มีโจรมาคุณ
อ้า
เดี๋ยวใครวะ
อ้า
คุณนะนะ
ไป ไปคุณ
โอ้ยนี่นี่นี่
ไป
นี่ ตัวตัวตัวแบกตัวตัวแบกมาแล้วตัวแบกมาแล้วเฮ้ยเปิดแล้ว
ไปคุณ ไป ไป ไปไม่มีคีย์การ์ด
หนีออกมาแล้ว
คุณเราหนีไป
นั่นใช่ไหมคุณฐานฐานทัพโจร
คุณช่วยเราด้วย เราออกไปไม่ได้ ไม่มีคีย์การ์ดนะ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะกลับมาช่วยนะเดี๋ยวก่อน
เรารออยู่นะ
ผมขอไปเอาปืนก่อน
ช่วยเราด้วยนะ
ขอไปเอาปืนหน่อย
เราเรากลัวอยู่นะ
ได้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 ผมผมเดี๋ยวผมผมกลับไปช่วย
ตอนนี้คือ แอมแอบแอบไว้เอิร์ธเอิร์ธแอบแอบไว้ลูกเอิร์ธแอบแอบไว้อย่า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 โผล่ออกไปนะ
โอ้
ไอ้เพื่อนโจรบา
นี่เนี่ยเหรอฐานทัพโจรที่มีที่ ที่มีทองเหรอคุณ
ใช่ใช่ใช่ที่นั่นแหละ มันจะมีคีย์การ์ดวางอยู่บนแผ่นไม้
ว้าวเดี๋ยวก่อนนะ เอาปืนก่อนแล้วก็เอาคีย์การ์ด
เฮ้ยคุณมีคนมาเปิดให้เราออกแล้ว งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย